แล้วค่ะกลับมาต่อกันที่เรื่องของแรงลอยตัวนะคะแรงลอยตัวแล้วก็หลักการของอะคิมิดิสนะคะอะคิมิดิสเนี่ยเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกนะคะเขาค้นพบธรรมชาติของแรงลอยตัว แล้วก็ได้ทำการเสนอหลักการที่เกี่ยวข้องกับการลอยแล้วก็การจมนะคะ เขาเชื่อว่าวัตถุที่จมในของเหลวนะคะ มันจะถูกแรงลอยตัวมากระทำนะคะซึ่งแรงลอยตัวนั้นก็จะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกวัตถุนั้นแทนที่ นะคะจากรูปเนี่ย มันก็จะมีแรงลอยตัวกระทำกับวัตถุ ทุกค่าถูกไหมไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่ลอยปริ่มๆวัตถุที่จมหรือวัตถุที่ลอยอยู่แต่อยู่ลอยอยู่ใต้น้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งแรงลอยตัวเนี่ยสามารถหาค่าได้จากสมการตรงนี้ก็คือค่าความหนาแน่น ของของเหลวนะคะคูณกับปริมาตรของส่วนที่จม แล้วก็คูณกับค่า G เคยสงสัยไหมว่าวัตถุบางอย่างทำไมจึงจมแต่ทำไมวัตถุบางอย่างจึงลอยนะคะ เรามีดินน้ำมันอยู่หนึ่งก้อนถ้าเราปล่อยลงไปในน้ำเลยเนี่ยมันจะจมแต่หากเรานำมาปั้นเป็นรูปถ้วยปรากฏว่ามันกลับลอยได้นะคะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ วัตถุบางอย่างนั้นเดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็ลอยนะคะ แล้วทำไม คนเรามนุษย์เราเนาะลอยในน้ำได้แต่ลอยในอากาศไม่ได้นะคะนักศึกษาคิดว่าเป็นเพราะตัวแปรใดอ่ะปัจจัยใดที่ทำให้เป็นตัวกำหนดว่าอะไรจะลอยหรือจมในวัตถุใดนะคะ เอาละค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเรามีมงกุฎ ทองคำ แล้วก็มีก้อนทองคำที่น้ำหนักเท่ากันฝั่งขวาเป็นทองคำแท้ฝั่งซ้ายเป็นมงกุฎที่ไม่ทราบว่าแท้หรือไม่แท้นะคะเรานำสิ่งนี้หย่อนลงไปในน้ำพร้อมๆกัน หากมันเป็นหากมงกุฎเป็นทองคำแท้เนาะ ตัวคานของเราก็จะคงที่นะคะแต่ถ้า ฝั่งที่เป็นทองคำแท้จมลงไปเอียงแบบนี้นะคะนั่นแสดงว่ามงกุฎนั้นเป็นปลอม นะคะอันนี้ก็คือใช้เรื่องหลักของแรงลอยตัวในการ พิจารณาคุณสมบัติของวัสดุนะคะก็คือสามารถบอกได้ว่าวัสดุนี้เป็นเป็นอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำนะคะ อ่ะนอกจากนี้นะคะเรามีเรือลำเดียวกันเวลาที่เรานำไปลอยใน ทะเลกับลอยในแม่น้ำเนี่ยมันจะจมและลอยแตกต่างกันแตกต่างกันเนาะถ้าอยู่ในทะเลเนี่ยมันจะสูงกว่านะคะแต่ถ้าพอไปอยู่ในน้ำจืดหรือแม่น้ำลำคลองเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันจะปริ่มๆเลย อ่ะหรือเรือลำเดียวกันค่ะ รูปบนเนี่ยจะค่อนข้างลอยสูงกว่าแต่รูปล่างก็คือจะต่ำกว่าถูกไหม นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าน้ำหนักหรือว่าสิ่งบรรทุกที่อยู่ในเรือของเรือลำล่างเนี่ยค่ะมีมากกว่านะคะเรือมันก็เลยจมลงมามากกว่า หลักการของเรือดำน้ำนะคะการที่เขาจะลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำหรือการที่เขาจะดำลงไปใต้น้ำเนี่ยก็อาศัยอะไรอ่ะนี่ฝากเป็นไอเดียนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดู เครื่องมือตัวนี้นะคะเราเรียกมันว่าไฮโดรมิเตอร์ไฮโดรมิเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความหนาแน่นของของเหลวนะคะเนื่องจากว่าการลอยและการจมของวัตถุเนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เรียกว่าความหนาแน่น นะคะวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยจะลอยอยู่บนวัตถุที่มีความหนาแน่นมาก อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำการสร้างเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ทำการตีสเกล แล้วก็วิธีการใช้ก็คือเราก็เอาเครื่องมือตัวนี้ วางลงไปในของเหลวนะคะ มันก็จะจมลงไปแล้วตรงระดับของของเหลวมาตรงกับขีดไหน เราก็อ่านค่านะคะมันก็จะบอกมาเป็นค่าของ ความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นของของเหลวนั้นนะคะอ่ะเรานำไปลอยในของเหลวที่มีค่าต่างชนิดกันนะคะมันจะก็จะจมลงไปลึกไม่เท่ากันเราก็สามารถอ่านสเกลได้ นะคะแบบนี้นะนี่คือวิธีการใช้งานตัวไฮโดรมิเตอร์นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังเอาหลักการของการลอยตัวมาหาความหนาแน่นของวัตถุโดยการแทนที่น้ำได้ด้วยนะคะเรานำวัตถุที่เราไม่ทราบปริมาตรเนาะวัตถุที่เป็นคือถ้ามันเป็นวัตถุรูปทรงเรขาคณิตเราก็ทำการคำนวณค่าปริมาตรได้ถูกไหมนี่ถ้ามันเป็นแบบเป็นผลไม้เป็นชมพู่เป็นมะม่วงเนี่ยค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะหาปริมาตรหรือคำนวณได้วิธีการก็คือเรานำมันไปแทนที่น้ำนะคะน้ำที่ล้นออกมาเนี่ยจะมันจะมีค่าเท่ากับปริมาตรของวัตถุนั้นจากนั้นเราก็เอาปริมาตรมา แทนค่าในสูตรสำหรับการหาค่าความหนาแน่นได้นะคะ อ่า น้ำที่ล้นออกมาคือปริมาตรของวัตถุนะคะ หรือเอาไปประยุกต์หา เรื่องของความถ่วงจำเพาะก็ได้นะคะ เรารู้มาว่าเวลาที่เราชั่งน้ำหนักถ้ามันอยู่ในอากาศเนี่ยมันจะมีค่ามากแต่พอเราไปชั่งในน้ำเนี่ยค่ะหรือเวลาที่เราลงไปเล่นน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะยกของที่เราคิดว่าหนักขึ้น เพราะว่าอยู่ในน้ำมันจะมีแรงลอยตัวช่วยช่วยในการพยุงอยู่ นะคะ อ่ะเราก็ทำการคำนวณค่าความถ่วงจำเพาะนะคะโดยนำค่าน้ำหนักในอากาศหารด้วยผลต่างระหว่างน้ำหนักในอากาศแล้วก็น้ำหนักในน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการนำไปประยุกต์ใช้จากการทดลองง่ายๆนะคะ เอาละลองดูตัวอย่างกัน ต้องการจะทดสอบมงกุฎนะคะ มงกุฎนี้มีมวล แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะนำมงกุฎไปแทนที่น้ำพบว่าน้ำล้นออกมามีปริมาตรเท่านี้นะคะอยากทราบว่าเป็นทองคำแท้หรือไม่อ่ารู้ M รู้ V ทำอะไรได้มั่ง ตึกตักตึกตักน่าจะเป็นโลนะคะ มี M มี V อ่ะลองหารดูก่อน แปดร้อยห้าสิบ กรัม เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมนะคะ ปริมาตร หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังลบสี่ คิดเลข ได้ แปด สาม สาม สามจุดสามสาม มันใช่ทองคำแท้ไหมไม่รู้นะคะเราก็กลับไปดูที่ ตารางอู้เปิดยาวเลยนะ ตารางนี้อ่ะ ทองคำ อ่ะเมื่อกี้คำนวณได้ แปดพันสามร้อย เพราะฉะนั้นใช่ทองคำไหมคะ ใช่ทองคำไหมคะ มงกุฎนี้ก็จะ ฉะนั้นมงกุฎ ไม่ใช่ทองคำ แท้นะคะเพราะว่าถ้ามันไม่ใกล้เคียงเลยถ้าดูดีๆรู้สึกมันจะไปตรงกับพวกตระกูลอลูมิเนียมหรือทองเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ นะก็ลองดูในตัวอย่างดูนะคะ เอาละ ถ้าจากแรงลอยตัวนะคะนักศึกษาก็จะมารู้จักกับค่าความตึงผิวนะคะความตึงผิวนั้นเป็นอัตราส่วนระหว่างค่าแรงตึงผิวต่อความยาวผิวนะคะ อ่ะก็จะมีสมการที่ใช้ในการหาค่านะคะค่าความตึงผิวหาได้จากค่าแรงตึงผิวหารด้วย ความยาวของผิวที่สัมผัสเนาะ อาจจะเคยเห็นเรื่องของน้ำกลิ้งบนใบบัวนะคะหรือเวลาที่เราเปิดก๊อก น้ำที่มันหยดออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นกลมๆหรือการที่เราเล่นเป่าฟองสบู่หรือกรณีที่จิงโจ้น้ำสามารถเดินบนผิวน้ำได้อะค่ะหรืออาจจะเคยเล่นที่เขาให้เอาคลิปติดกระดาษ ไปลอยในน้ำเนาะมันจะมีวิธีการวางที่จะทำให้ คลิปไม่จมนะคะ อ่ะ ทำไมสิ่งเหล่านี้อ่ะทำไมจิงโจ้หรือว่าคลิปสามารถลอยอยู่บนน้ำได้นั่นก็เป็นเพราะว่าค่าแรงตึงผิวมีค่ามากพอที่จะสามารถพยุงสิ่งเหล่านั้นไว้ได้นะคะก็คือมวล น้ำหนักไม่สามารถที่จะกดผ่านลงไปได้ในการที่มันสามารถที่จะฟอร์มตัวเป็นหยดกลมๆแบบนี้ค่ะได้ก็แสดงว่าค่าแรงตึงผิวมันก็มี มีพอสมควรนะคะ แรงตึงผิวเกิดจากแรงที่โมเลกุลของของเหลวนั้นออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ ค่าแรงตึงผิวนั้นมักจะมีค่าลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยวัตถุโมเลกุลก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แรงตึงผิวก็เลยลดลงนะคะ ในการซักผ้าเนี่ยเราต้องการลดแรงตึงผิวของน้ำลงเพื่อให้โมเลกุลน้ำสามารถแทรกเข้าไปในเส้นใยผ้าได้นะคะ ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยเรามีการเติมสารลดแรงตึงผิวลงไปในน้ำยากำจัดศัตรูพืชนะคะ เช่นน้ำยาล้างจานเพื่อช่วยให้ สารกำจัดศัตรูพืชนั้น ยึดเกาะใบพืชได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราลองดูตัวอย่างนะคะ รูปแรกเนี่ยน้ำในแรงธรรมชาติจะมีแรงตึงผิวอยู่ นะคะ แต่หากเราลดแรงตึงผิวนั้นลงน้ำมันก็จะยุบตัวลงนอนแบบนี้ค่ะ น้ำก็จะกระจายตัวได้มากขึ้นเกาะพื้นผิวได้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของแรงตึงผิว อันนี้เป็นตารางค่าความตึงผิวนะคะของวัสดุต่างๆอ่ะก็มาลองดูน้ำก็ได้ค่ะ ยิ่งอุณหภูมิสูง ความตึงผิวก็จะลดลงนะคะ การทำความสะอาด เราจึงนิยมใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน มันจะสามารถกำจัดขจัดเชื้อขจัด สิ่งสกปรกได้ดีกว่านั่นเองนะคะ นอกจากนี้มนุษย์เราก็ได้มีการคิดค้นพวกสารลดแรงตึงผิวมาใช้ในการทำความสะอาดสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะเป็นร่างกายเสื้อผ้าการกำจัดน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สารลดแรงตึงผิวก็มีบทบาทในการดำรงชีวิตพอสมควรนะคะค่ะนักศึกษาก็ควรจะไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของความตึงผิวเนาะว่ามันมี ปัจจัยอะไรเพิ่มเติมนะคะอ่ะก็ สำหรับสถิตศาสตร์ของของไหลก็จะมีเนื้อหา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเรามาลองดูเรื่องของพลศาสตร์ของของไหลกันนะคะ ก็อีกไม่เยอะละค่ะ